นู้นก็แจกลูกไปหยิบได้เลยค่ะ แจกนู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ เต็มเลยขนมมีคัพเค้กด้วยเอามาลูกใครจะเอาขนมมาเร็ว
ช็อกโกแลตเหรอ ขอบคุณอยากกินอันนี้ก็หยิบได้นะลูกอ่า โอ้ยน้ำที่แม่เลยเนี่ย
น้ำเจ้าละค่ะ
ไปเลยค่ะ ครูวางให้แล้วเอาไปกินทีละอย่างลูกเดี๋ยวหมดค่อยมาหยิบได้
อาจจะเอา
อ่ะใครจะเอาเค้ก
ไม่เอาเอาอันนี้ก็ได้
อ่ะหยิบเลยค่ะใครจะเอาเค้ก
เอาอันไหนถ้าไม่เอานั้นเอานี้เอานี้นะ
อ่าคัพเค้กก็ได้ขนมก็ได้
เอาไหม
เอาอันไหน
ลูกหยิบเลยค่ะลูก
ค่อยๆค่ะเบาๆใจเย็นใจเย็น
ก็ได้ช็อกโกแลต
หยิบเลย
เออ ครับไป
ขนมเยอะแยะเลยวันนี้อ่าใครอยาก
ไปมานั่งกินไหมล่ะ
เอาไหมออดิว
ทานขนมมาเลยลูกมาเลย
ไม่กินก็ไม่ต้องเอาได้ลูก
ใครไม่กินก็ไม่ต้องเอา
เออเอาอันไหนไม่เอา
เอาไปเลยไอ้
ไม่เอาก็ไม่เอาสิคะแล้วมาหยิบทำไม
อ่า จะเอาขนมอย่างอื่นก็ได้
นี่หยิบได้เนี่ย
เจ๊เจ๊จะเอาไหม
หยิบอันนี้ลูกหยิบหยิบ
อันนี้อีกไหม
หยิบไปเลยลูก
มี มีอันนี้นี่หว่า
ไปอยู่ตรงโน้นเธออย่าขยับมาก
อ้าวเอาแหม่มกินคัพเค้กเป็นเอามาลูกใครจะ
อันนี้ก็ได้
เอาขนมมาเลย
ป้าเอาเค้กไหม
นะอันนี้นะ จะต้องกิน
ดีมากเลยอ่ะ
ไม่อยาก
เมื่อเช้าไม่ใช่แบบนี้นะเธออ่ะ
อย่าดึงเสื้อผ้าเอาลูก
หนูไม่ไม่ต้องซุกหน้าก็ได้ค่ะ
กินไปนั่งกินไป
โอเค
จะกินอะไรหมดตั้งแย่ไหม
พบพบนิดเดียว ขอโผล่หน้านิดนึง
เอาไหนไหนไหนเอาอะไร
ขอโผล่หน้านิดนึง
เอาไหน
เอาอะไรมาตั้งคะ
เอาคัพเค้กไหม
หนูทำขาไม่ทัน
เอาไหม
มันงงอ่ะ
ขาฟิวเจอร์บอร์ดก็ตั้งได้นะตามหลักเนาะ
เออไอเอ็มนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็ได้
มันทำไอ้ไอ้ไอ้ขา
ยังไม่ได้เคลือบข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่เคลือบแล้วเคลือบต่อแผ่นแล้วมาติด เคลือบต่อแผ่นแล้วมาติด แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยทำแล้วเดี๋ยวค่อยทำขาตั้ง
ครูตกใจหมดเลยพูดอะไรลูก
อ่านี่ขนมอันนี้มาหยิบได้นะลูกนะ
ขนมเพียบเลยเด็กๆ
ไหนมีอะไรมาใส่ไหมพี่สาว
อะไรคะ ใส่อะไรอ๋อแต่กล่องจะเอาแก้วเอาจานน้ำแข็งไปทิ้ง
กินไปลูกกินได้เยอะแยะเอาช้อนตักลูกตักตัก
ตะกร้าใหญ่เลย
ด้วยเออตักกินเนื้อ เออ กินน้ำแข็งอะกินปลานั่นละล่ะโอ้โห